มันก็อย่างมาพี่อ่อน เอามาพี่อัน เอาหนังมานำ
เอาไม่แค่ เอาบะหมี่พริกแห้ง
เอาว่าสามอันก็ ไม่กิน สวัสดีพี่น้องอืม มันนี่เขาก็มาตำ เอาเข้ามามีแบบบักฮวงเหรอใช่ไหม
น่ะเดี๋ยวพี่ไปเด็ดให้ยาเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาแม่
ยาไม่ต้องถาม มาโยมมาขายขา
สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาตำมะละกอใส่ปลาเด็ก ค่ะ
การซื้อกล้องของว่าว่าการการออกตัว ซื้อถามเลย
ทุกคนเราก็จะมา
เรียกคน
มีอยู่แปดคน
แบบ
แปดคน
สวัสดีครับผม อืม
เดี๋ยวจะฟังให้นี่กล่องหลังอ่ะ
การที่จะตำมะฮุง การว่าไงครับ การที่จะตำมะฮุงเขาก็ต้อง นี่คือการเก็บมะฮุงสดๆร้อนๆนะครับเป็นการเก็บใหม่ๆแล้วเข้าไปฝานนะครับนี่คือวิธีการตำมะฮุงที่แท้จริงเขาสิไหม ฝานมาแซ่ไว้นี่บ่ได้
เก้าคนแล้ว สิบคนแล้ว
มา
นี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่
หนึ่ง
เห็นบ่
สอง สาม
เห็นบ่พี่น้อง
เขาสิเอาหน่วยซ้ำนี่พ่อกินหน่วยละครับเขาก็หับได้
เห็นบ่
เขาก็หับได้
<laughs>
เขาก็หับได้โอเคไป
แล้วเขาก็จะไป ตามยัง
เขาจะไปตำละก่อนกันครับยังมานะครับไปยังมาจุ่มหนาหลาย คนที่เห็นเข้าบ่ให้ไป สวัสดีทุกคนพี่จะคนแล้ว
มีอยู่แปดคน
มา แล้วเขาก็สิมาหนิฝากก่อนเขาก็สิมาหนิก่อน เมื่อเขากำลังยาง
อ๋อ
เขาก็สิล้างยางมันก่อน
สิบสองคนแล้วเพื่อน
สวัสดีพี่น้องนะครับทุกคนนะครับ สี่ขวดร้อยนะครับ ร้านเรามีทุกอย่างนะครับ อยากได้หยังถามมาโหลด
อยากได้หน้ากากอยากได้อะไรก็
เราไม่มี เราไม่มีหน้าร้านแต่เรามีทุกอย่างตามที่ร้านค้าเขาขายนะครับแล้วก็ บางชิ้นราคาก็ถูกกว่าด้วย เขาขายแบบว่าเอาเอาเพียวน้องเขามาขายเอาแบบข้อรู้จักนะครับ ราคาพี่น้องนะครับ มา มาทางขยะ นี่สิแหงง่ายคืออันนี้แต่ว่าผู้ใดอยากกินตอนยังไงก็คือ
ซับเอา
ซับเอาแต่อันนี้คือนาทีเร่งด่วนจะคน
สิบเอ็ดคน
โอ้ยคนหลายอยู่ นี่เห็นปะมันจะง่ายเห็นปะวิธีการปอกเปียกมันก็จะง่ายวืบ วืบวืบวืบ นี่คือ ตัวช่วยที่ดีนะครับ อืมเห็นปะข้าวเดียว
อ่านดิ
ฮะ
อ่าน
ให้มัน น้ำปลาร้าสูตรนี้อร่อยจ้าครับอร่อยจริงอร่อยจัง มา ย่าเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าสิ เหมือนเดิม สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ วันนี้เราจะมาโชว์ตำ ตำส้มตำนะครับ อันนี้เฮา เฮามาแบบเสียเงาเฮาบ่ต้องเฮากับเฮาบ่ต้องลากเงา ถ้าลากเงามันสิคือเสียข้าวปุ้นเฮาต้อง ค่อยๆจับจับไปจับ ยาโฟมไปตัวที่ตัวแดงระยะ
ยัง อะไร
นี่ครับ
ยัง
เฮาก็ขูดไป ขูดไปขูดไป
พริกแห้งบ่
ฮะ
โอ้พริกแห้ง
เอาเถอะแข็งกับชิปสด
พูดอะไรนะ กดไลค์กดแชร์นะครับ เอาไปขายได้นะครับเอาไปขายได้ ส่งให้ถูกๆนะครับแพ็คหนึ่ง
นี่มา
แพ็คละสองร้อยนะครับเอาไปขายคนละยี่สิบห้าบาทนะครับตามร้านค้าสามารถขายได้
หวาน
อืมครับ สามารถขายได้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มก็ได้ เออพี่น้องมาเบิงอืม มาเบิงการตำบักหุ่ง ว่า
ใช่เอาบักหน้าไปเลย
ปกติเป็นคนตำบักหุ่งว่าเป็นแต่ว่า ปลาแดกตัวนี้ซอยได้คือ น้ำปลาร้าปรุงรส น้ำปลาร้าส้มตำปรุงรสนะครับ อย่ามันฟงมันตัวทีตัวเดียว
ยากเอา
น้ำปลาร้าส้มตำปรุงรสมันปรุงไว้ให้แล้วเข้ากับมาเติมแต่งรสมันได้เองนะครับ
ก็
กดไลค์กดแชร์นะครับเม้นได้นะครับถามไทยกันนะครับพี่น้อง
เอาแค่ปากเอาแค่ก่อนเลยแค่ใส่
เอาไว้
ยาเขากินหลายอยู่บ่
ใส่ใส่
บ้านหน่วยนี่ได้หลายด้วยเนาะหน่วยเดียวไหม
ไม่สิปาก
ดู
สวัสดีครับ
พอแล้วพอแล้วพี่เฟรนพอแล้ว
อ๋ออันนี้ไปเก็บ
เรา
ห่อ
เรากิน
นี่ มันก็จะได้เส้นอวยรวยไอไลน์จังสี่พี่น้อง ก็จะได้เส้นอวยรวยไอไลน์จังสี่ อืม เราก็จะเอามาพริกลงก่อน เอ้ยเอากระเทียมมาในอย่าง
ได้เราก็จะ
อันนี้ก็สิเป็นพริกแห้งพริกแห้งนี่ก็มีขายพี่น้องอืม พริกแห้งก็มีขายมีขายสุอย่าง
เที่ยดีแต่ยาก
ฮะ
เที่ยดีแต่
อันนี้ก็มีขายใครตาบ้านนี่มัน เก็บมาทำนี่ มีน้ำให้น้ำหน้านี่อันนี้ไปปลูกน้ำให้น้ำหน้านี่โอ้ย นะเออเนาะ นี่คือตัวซอยอืม นี่เป็นแพ็คจังสีมีสิบสองขวดนี่ส่งให้ราคาหนึ่งร้อยบาทเอ้ยสองร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทนะสี่ขวดจังสี่นี่หนึ่งร้อยบาทนะสี่ขวดร้อยนะครับขายปลีก แต่ขายส่งแพ็คละสองร้อยบาทนะครับถ้าส่งถึงที่สองร้อยสิบบาทถ้าหันมารับเอาอยู่ในเฮียนนี่สองร้อยบาทนะครับ ส่งแต่ว่าส่งตั้งจังหวัดกับสิบวกน้ำตามน้ำหนักนะครับตามขนส่งนะครับสามารถเอาไปขายน้ำตามร้านค้าได้นะครับคันห้าสิบแพ็คส่งถึงที่เลยนะครับ ห้าสิบแพ็คขึ้นไปส่งถึงที่นะครับ
เอา พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวแล้ว
ฮะน่าอาจจะตามต่ออย่างมาหนัง ย่าเป็นข้ออันนี้ เอานี่ใส่ ก้อนโอ้ยเงินตำรวจ
ข้าวปุ้นก็มี
แค่นี้พอ
ข้าวปุ้นเราก็มีนะคะ
อืมแล้วเราก็ ปรุงซะก่อนอืม
นี่หมกกะทิเท่ากับนี่
อืมกินกรอบได้ไหมอ่ะ
นี่มาเคี้ยเคี้ย มาขี้เคี้ยพี่น้องอืม
เอา ที่ปลาไหลให้ยาก ก็กิน
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เอาวะพี่
เขาสามารถเอาไปขายได้นะครับร้านค้าใดที่ต้องการนะครับ
เอา
ส่งให้ได้นะครับ
ไม่ผิดปะให้พี่
ราคาส่งราคาปลีกเอาไปขายขวดละยี่สิบห้าบาทขายได้มากสุดขวดละสี่สิบห้าบาทนะครับเพราะว่าเป็นปลาร้าโอท็อปนะครับ
กินกรอบ
ปลาร้าโอท็อปนะครับปลอดภัยนะครับ ปลาร้าอยู่เมืองเลยนะครับแถวอุดรก็จะเห็นอยู่น้ำตลาดตลาดเช้าย่างเดียวน้ำร้านค้าจะไม่ค่อยเห็น
ตัวนี้ลูก เออเดี๋ยวจะซอยโอ้ยบักม่วงมันก็
นี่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 
ทุกข์ว่ะ
เขาก็สิมาขี้เคียจใหญ่มาขี้เคียจน้อยก็ว่าไป
เนี่ยเบิดเลย
ทุกคนอยากจะบอก
เอานี่เอาเอา อืม
ตำเลยครับพี่น้อง เขาสิเอามาเข้ามักสมไหมเนี่ยเข้ามักสม ใส่เองนี่เบิร์ดซี่ขวดแล้วเนี่ยซี่หาขวดแล้วนี่ เป็นปลาร้าที่ไม่ได้ปรุงหลาย
เอ้ยไปหาเขาง่ายก็ได้
ทุกคนอยากจะบอกว่าบอกทั่วดินห้าปอได้ซ้ำนี่
กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เฮาก็สิ มีออเดอร์มาเรื่อยๆเพราะว่าส่งมื้อละสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทำไมมันไม่เห็นหรอกวะ
แต่ละคนสิตำวิธีบ่คือกันเขาจะเอาปลาแดกใส่ก่อนเอาแนวโคเรียมาไหมฮะ
เนี่ยคน
ใส่นี่ลงไป ใส่ลงไป ตามด้วย เดี๋ยวใส่ก่อน
เอาขอบคุณแนะนำ
เดี๋ยวปรุงก่อน ใส่ยังหรอเอามังนาวมาก่อน กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับ
แล้วห้องกับซีม
น้ำน้ำตาลสูตรแม่ต้องใส่น้ำตาล นิดหน่อยแค่เอาหนึ่งจุ่มไปปั๊บ แบบหวานๆกลมกล่อมกลมกล่อมอืม สวัสดีนะครับสิบคนนะครับที่เขามาเบิงนะครับ มาเบิงตำบักหุ่งสิบเอ็ดคนแล้ว
ไม่แยกติดของ
เป็นปลาร่าปลาร่าที่ไม่ได้ปรุงอย่างไร จะเห็นมา ใส่แค่นี้ มันแซ่บมันนัว
ใส่หลายๆโลกับคุณ เอาเท่านั้นนี่บอก
ซี่มังกรเอาใส่หลายมันก็สิได้ปรุงอีก
ดูผมปืนเขาเชียร์แบบใส่เบิด
ผู้ใดมาขับปุ่นแล้วก็ใส่เข้าไปอย่าฟ้าว
แล้วก็ห้อย
เขาห้อยตอนใส่ตัว นั่นบอกเอากระเทียมมากกับบอกมา
เอาตามใส่แล้ว
มาแล้วติเดี๋ยว
อ่ะพี่ยังตามเฮ็ดสิ
บ่
เห็นแต่บักพริก
โอ้ยตอนนี้แค่
ไม่เครียดใจหลาย
เดี๋ยว
ย่างใส่มันพอดีแล้ว
โยนน้ำลายแตก
มันก่อนนะ
อ่ะ
พอดีแล้ว
มันใช่เดี๋ยวมันแล้วเทตัวเพิ่มก็นะ
เดี๋ยวเอาตาลก็ได้พี่น้อง เอา
อืม ควันคุณนะ โอ้
เท่เท่เท่
เอาบ่ทางนี้เหรอเอาทางนี้ก็ได้ ขวมซะเนาะ ควรนะ
อ๋อลายปันติ
หลายตัวโคกมันเลย ว่านะอยากเข่าบ้าบ่ อยากเข่าละสิ
บ่เก่งคน
พี่น้ำอยากเข่าละสิ พุ่นเสียงขวดโคตรพวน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 
นะ
เอ็มสี่คน สวัสดีพี่น้อง
พี่
นุ่ม
อัน
อย่ามา
อัน
กองไม่อยากไม่ตั้งคน
นุ่ม
มาเข้ามาสามารถกินเขานะครับนี่คือปลาแดกมี่ สามารถสร้างไปขายได้นะครับขายดีขายดี พูดหน่อยคุณเห็นเบอร์สุคน อืมเอาไปผุนละบางคำสายผุนละ
เอาอะไรมาให้มันเห็นมันสุกกันอ่ะ
เออนี่ เอาไม่เห็นยายเอาไปมุ่ง เออเอา อย่ามานั่งพี่ สวัสดีพี่น้องนะครับทุกคนนะครับ เข้ากันสิ <laughs> สวัสดีพี่น้อง เขาบอกมีตัง นี่เอาตังใส่โค
สูงป่ะ
ถือว่า น่ะ
เอาเอายับกองมาเพื่อน
น่ะ น่ะ
เพื่อน
ฮะ
ยับกองมา ยับไปยับไป
ไงยังมากไป เนี่ยมาไป ปาด เอาเอาถือตะกล่องมาอาจจะพาเบิง เออถือมาเอาออกมา เสียให้เพื่อนเบิงมาสีมันจะกินไปไหน
สี
สีมันได้มากเลยเนี่ย
บ่ต้นคนดอก ใส่แบบที่เตี้ยหลายๆกันก็ต้น
นี่
น้ำจุ่มเรื่องตัวเนาะ
มันหลายมันจะเข้มไหม
อืม
มัน
ว่าไงมันจางก็
จางอยู่บ่
อืม
อ๋อ
หาจะเห็นได้ถึงว่าต่ำหา
หุ่นนะ หุ่นนะ เขาก็สิมาซิมเนาะ แต่เฟ้นต่ำบ่เป็นเนาะ มา
เนี่ย ได้ตำกินให้ มาดีก็มีเด้อ
เอาบ่
อืม
มันพอดีแล้ว
มันก็เพียง ที่เที่ยง
เอาขี้เกียจหน่อยบ่
อืม
เอาไหมย่าจัดไป
พี่เกี้ยหน่อยแล้วก็บ่เข้มข้น สีมันเข้มข้นนี่
หน่อไม้
น้ำใหม่แล้วเขาก็สิมีแบบผักกระถินผักกระถินแล้วก็ของหวานน้ำก้นด้ามหงเฮิมเออมองเฮิมตัว อืมแล้วก็นี่อันนี้เป็นเอิ้นหยัง
ของหวาน
บัวหยังก็ย่าย
บ่ยังก็
นี่ ไปขุดสามารับจ้างขุดสาก็ได้พ่ออันนี้ก็เอามาเฮ็ดของหวานได้ นี่แหละ
หัวบัวเนาะ
หัวบัวหัวบัว
หัวบัว <laughs> บัว หัวบัว เอาปูนมันก็เส้นใหญ่แต่ว่า
แซ่บเนี่ย
ฮะ สังเกตการกิน แซ่บ
กินแล้วเขาจะไปได้ต่อแบบนี้เป็น
ไปส่งปลาร้า มื้อนี้มีแต่ส่งปลาร้า ว่าเผ็ด <laughs> กินข้าวต้มน้ำ สนใจติดต่อ สนใจติดต่อได้ครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแม่เหรียญ บอลไม่กินข้าว บอลน้อย บ้าอยาก
คือว่าคือ
น้ำไม่
ส่งแบบไร
น้ำไม่ใส่ลงไป
ส่งแบบไรนี่บอล
เอ้ยบอกเขามาดู
นี่มันกินอ้อนต่อ ขอตัวไปกินข้าวนะครับ สนใจทักมาเลยครับ แซ่บ นัว ของแท้